Freude, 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 schöne Götterfunken, Tochter aus Elysium. Wir betreten feuertrunken, himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode strenge.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งวันนี้คือ Scoop Command and Conquer กับการเล่าประวัติตัวละครนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เรียกได้ว่าเล่าประวัติไหมก็ไม่เชิงด้วยความที่มีผู้ชมขอมาในคลิปกับของทางย่าเนาะโดยที่ผ่านมาเนี่ยผมทำทั้งยูริทางย่าซึ่งในเกมซีรีส์ Red Alert 2ยูริเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครประเภท unit พิเศษไงที่สร้างตัวหนึ่งเท่านั้น ก็เลยเป็นคนขอว่า ถ้าอย่างนั้นไม่ทำโบริสไปด้วยเลยล่ะซึ่งโบริสนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากนะครับด้วยความที่เขานั้นไม่มี story ใน cutscene เลยนะครับ แต่เขาก็เป็น unit พิเศษของโซเวียตซึ่งเอาจริงอ่ะ ผมชอบใช้ unit โบริสมากเวลาเล่นเป็นโซเวียตนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในคอมมานโด unit พิเศษที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากสุดตัวหนึ่งเลยนะ ดังนั้นคลิปนี้ขอพูดถึงเรื่องราวเขาในฐานะของ unit แล้วกันด้วยความที่เขาไม่มี story นะครับ โดยโบริสเนี่ยก็เป็นคอมมานโดของโซเวียตนะครับในช่วงเหตุการณ์ในสงครามโลกที่3ไทม์ไลน์ของยูรินะครับ ไทม์ไลน์ของการลุกรานของยูริด้วยความที่Red Alert 2มันยังไม่มี unit พิเศษไงดังนั้นมันจึงเป็นช่วงท้ายๆของสงครามโลกครั้งที่3และสงครามครั้งใหม่ของครั้งที่3ไม่งงเนาะโดยเป็น unit พิเศษที่มาแทนพวกยูริโคลนในภาค Red Alert 2นะครับ หลายคนก็รู้ว่าใน แคมเปญด่านหนึ่งกับพวกสคิมินเนี่ยเราสามารถสร้างยูริโคลนได้ในเกม Red Alert 2ไงแต่พอมาในภาคเสริมเนี่ยยูริทรยศโซเวียตจึงไม่ต้องการใช้ร่างโคลนของยูรินะครับจึงต้องมีคอมมานโดพิเศษซึ่งคือโบริสนั่นเองเรียกว่า เป็นทหารที่เรียกว่าได้รับเกียรติยศสูงสุดนะครับ Gold Star Medal นะครับเรียกว่าทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นวีรบุรุษสงครามของสหภาพโซเวียตเลยนะครับโดยจุดแข็งหรือความสามารถของโบริสเนี่ย ผมชอบปืนของเขานะปืนจากที่เห็นในรูปเนี่ยเป็นปืน AKM Assault Rifle นะครับซึ่งก็เป็นปืนที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วย นอกจากตัวโบริสเนี่ยแล้วการฝึกและก็มีประสบการณ์โชกโชนในการต่อสู้ในสนามรบต่างๆนะครับ ทำให้เขาเนี่ยสามารถสังหาร unit ทหารได้อย่างรวดเร็วด้วยการสังหารในระยะไกลคือยิงเดียวตายอ่ะก็เห็นอยู่ในเกมเนาะแต่อาวุธมันก็โหดมากขนาดที่ว่าสามารถสร้างความเสียหายต่อยานพาหนะได้ด้วยเราจะเห็นว่า unit โบริสนี่คือสามารถยิงรถถัง ในเวลาไม่นานรถถังก็สามารถถูกทำลายนั่นเองนะครับและด้วยความที่ตัวโบริสเนี่ยเหมือนมีชุดเกราะอะไรสักอย่างที่ทนทานพอสมควรนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถดวล1ต่อ1กับรถถังแกตลิงได้รถถังแกตลิงก็เป็นรถถังยูริเนาะที่สามารถจัดการพวก unit ฝ่ายทหารได้ง่ายๆเนาะ ซึ่งเกิดสอนเนี่ยมันตัวตัวโบริสก็สามารถจัดการแกตลิงแทงได้นะครับตัวต่อตัวนะถ้าเกิดโดนแกตลิงแทงลุมนี่โบริสก็ไม่รอดอะและแน่นอนที่สุดเขาจะฝึกมาทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถโดนยูริสกดจิตได้นั่นเองนะครับและต่อมาก็เป็นความสามารถที่เป็นท่าไม้ตายของโบริสนะครับนั่นคือความสามารถการทำลายฐานโดยการเรียก MiG Air Strike นะครับก็คือเรียกเครื่องบินรบมาโจมตีนะครับผมชอบความสามารถที่สุดแล้ว ด้วยความที่โบริสเนี่ยไม่ต้องเข้าไปใกล้ฐานเองอ่ะด้วยความที่ฐานศัตรูมันก็มีป้อมปืนเนาะซึ่งโบริสเนี่ยจะใช้เลเซอร์นำวิถีเนี่ย จ่อยิงฐานที่เราต้องการจะระยะไกลนะครับซึ่งสามารถเรียก Air Strike MiG เนี่ยมาถล่ม2ลำนะครับแล้วเกิดได้3บ้างขึ้นมาก็จะเพิ่มเป็น4ลำนะครับซึ่งจุดอ่อนเดียวก็คือเพราะไงซะ MiG มันก็เป็น Air Strike ธรรมดาไงยังสามารถถูกทำลายได้ จากพวกรถถังหรือปืนใหญ่ต้าอากาศยานนะครับ ดังนั้นวิธีที่จะบุกฐานได้อย่างดีที่สุดคือต้องทำลายพวกปืนใหญ่ต้าอากาศยานก่อนนะครับซึ่งจุดอ่อนการโจมตีแบบนี้ก็มีอยู่นะครับอย่างแรกคือมันจะช้ากว่า C4 ของทางย่านะครับประมาณทางย่าคอยปุ๊บตุ้มเลยนะครับและจุดอ่อนใหญ่คือเนื่องจากที่โบริสเนี่ยจ่อเลเซอร์ชี้เป้าเนี่ยโบริสจะแทบเรียกว่า เปิดโล่งอ่ะคือเขาไม่สามารถยิงตอบโต้กับ unit ศัตรูที่เข้าหาเขาได้นะครับดังนั้นเวลาจะคุมโบริสทีนึงเนี่ย เราก็ต้องมี unit คอยปกป้องเขาเอาไว้ด้วยนะครับแต่ข้อดีคือโบริสสามารถโจมตีฐานไกลได้นะครับเรียกว่า ป้อมปืนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถยิงโบริสได้นะครับยกเว้น Grand Cannon ของฝั่งพันธมิตรถ้าเกิดเล่นฝ่ายฝรั่งเศสนะ ปืนนั้นยิงไกลนะครับแล้วก็จุดอ่อนอีกอันนึงก็คือเวลาเครื่องบิน MiG ยิงฐานเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดเราจะยิงฐานใหม่เนี่ย เราก็ต้องรอให้ Air Strike เนี่ยเครื่องบินเนี่ย บินกลับไปก่อนกลับไปนอกเรดาร์ก่อนแล้วค่อยมีเครื่องบินลำใหม่บินออกมานะครับถ้าเกิดสมมติเราอยู่ใน map ใหญ่ๆอ่ะแล้วโบริสเราเนี่ย ไปอยู่แบบสุดขอบแผนที่และยานและเครื่องบิน MiG เนี่ยไม่ขอบแผนที่หนึ่งมันจะเสียเวลาโคตรเยอะเลยนะครับ ในการจะระเบิดฐานทีเนาะด้วยโบริสเนาะ อันนี้คือจุดอ่อนของการใช้ Air Strike นะครับต่อไปเป็นจุดอ่อนโดยรวมของตัวละครโบริสนะครับโบริสเป็นตัวละครเดียวในหมู่ตัวละครพิเศษที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับเรียกว่าน่าสงสารมากนะครับทั้งที่ถ้าเกิดเป็นทหารจริงไงยังไงซะก็ต้องมี skill ว่ายน้ำเนาะแต่ถ้าอยู่ในเกมมันก็ต้องมีความแตกต่างบ้างเนาะโบริสอาจจะแบบมีข้อดีคือการโจมตีจากไกลไงแต่ก็ต้องทดแทนที่ความที่เขาว่ายน้ำไม่ได้นะครับน่าสงสารเอาแต่เลยเว้ยแล้วก็เหมือนกับทางย่ากับยูรินะครับนั่นคือ unit พิเศษเนี่ยถึงแม้จะเก่งยังไงแต่3หนอนี่ไม่สามารถทำอะไรเครื่องบินได้นะครับโดยในข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย มันมีประวัติของโบริสคร่าวๆนะ แต่ด้วยความที่เขาไม่มีเนื้อเรื่องใน cutscene เนาะ เราจึงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโบริสนั้นน้อยมากนะครับรู้แค่ว่าเขาเป็นวีรบุรุษสงครามของสหภาพโซเวียตนะครับและด้วยผลสักอย่างที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่ยอมว่ายน้ำหรือไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับ และต่อมาในเลเวล3เนี่ยด้วยความที่ไทม์ไลน์มันบิดไงเปลี่ยนไทม์ไลน์ใหม่ทำให้ตัวละครคอมมานโดของ ตัวโบริสเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับและชื่อว่านาตาชานั่นเอง
Field Marshal Bingham, I wanted to personally thank you for all your efforts in making this partnership successful.
Well, that's appreciated, but you should thank our commander here. He's the one who led the assault on Gibraltar.
It is indeed a pleasure, Commander. I hope you were satisfied with Natasha's contribution on the battlefield. She's one of our finest.
Yeah.
ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ unit โบริสนะครับซึ่งที่บอกแหละเป็น unit ที่น่าสงสารมาก ไม่มี cutscene ของตัวเองนะครับซึ่ง ผมเจอในคลิป YouTube ว่าผมก็ไม่ได้ดูนะแต่มีคนตั้งทฤษฎีว่า จริงๆแล้วตัวโบริสนี่แหละก็คือคูคลอฟใน Red Alert 3นะครับคูคลอฟก็เป็นหนึ่งในจอมพลคนหนึ่งของโซเวียตเนาะแต่นั่นก็เป็นทฤษฎีนะครับ
General Kurkov, would you like to meet our new commander?
New commander?
Yes. We're sending him to protect Leningrad.
Even though I told you it was foolhardy to try and defend that city. Well, I wish him luck then. The Empire's technology is highly advanced, and he will likely be vastly outnumbered, but of course, it is an honor to sacrifice one's life for the motherland, is it not?
Indeed.
แต่แบบว่าโดยรวมเนี่ยผมชอบ unit ตัวนี้นะ ด้วยความที่อ่ะ ยิงคนทีเดียวตายรวมถึงสามารถยิงรถถังภายในเวลาไม่กี่นาทีก็ระเบิดไงถ้าเกิดเป็นทางหญ้าเจอศัตรูที่แบบเป็นพวกรถถังที่ Gatling tank เนี่ยทางหญ้าอาจจะตายก่อนก็ไม่ถึง Gatling tank ก็ได้นะครับแต่บอริสเนี่ยก็ยังมียิงปืนระยะไกลกว่าไง รวมถึงแม้การทำลายฐานอาจจะดูเสียเวลาพอสมควรนะครับแต่น้อยเราก็เล็งทำลายฐานจากระยะปลอดภัยได้นะครับ แต่ที่บอกแหละข้อเสียคือการทำลายฐานแกทำให้แกเนี่ยค่อนข้างไร้การป้องกันมาก ดังนั้น เราจึงไม่ควรส่งบอริสไปถล่มฐานคนเดียวนะครับคงไม่มีใครส่ง unit พิเศษไปถล่มลำพังอะเนาะ เพราะคงไม่คิดว่าศัตรูเขาจะไม่มีวิธีป้องกันเหรอ เปลืองเงินเปล่าๆนะตัวบอริสเองก็แพงใช้ได้นะ ก็ประมาณนี้เนาะคิดเห็นยังไงกับตัวละครบอริสก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็จากกันไปก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครตามช่องผมมานานเนี่ย ก็จะรู้ว่าผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับโดราเอมอนโนบิตะโนเบลศาสตร์ ซึ่งก็เป็น โดจินเกมไม่ใช่18บวกกันนะเป็นโดจินเกมที่เป็นการ crossover ระหว่างโดราเอมอนกับเกม Resident Evil นะครับ ซึ่งก็มีคนไทยเนี่ยนำมาแปลไงอ่านในบล็อก ซึ่งก็อ่านนิยายเนาะซึ่งผมอ่านแล้วเฮ้ยมันสนุกมากโนบิตะยิงซอมบี้อ่ะโนบิตะแกยิงปืนไม่แล้วไง ซึ่งผมก็เลยขอเขานำมาเล่าใน YouTube ซึ่ง ก็มีปัญหาอะไรในซีซั่นแรกจนกระทั่งโดนสั่งให้ลบ มีใครไม่รู้สั่งให้ลบนะครับผมก็ต้องจำใจลบไปนะครับ ซึ่งก็เสียดายไงเขาได้กล่าวว่าจะเอาลงแฟนเพจตัวเอง ซึ่งเกิดสนใจเนี่ยก็สามารถกดไปดูได้ในช่อง description ด้านล่างนะครับ รวมถึงผมได้แต่งแฟนฟิกไว้ในเว็บเด็กดีด้วย ก็แฟนฟิกแนวฮาเลมผมชอบเนาะก็มีอะไร โนบิตะมีพลังพิเศษโนบิตะเป็นนักฆ่าแบบนั้นนะครับ แฟนฟิกรูบี้แฟนฟิกรูบี้ผสมวิเชอร์ด้วย ถ้าเกิดสนใจก็ description ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเกม Command Conquer นี้ผมก็ทำต่อไปเนาะ รวมถึง ในปลายเดือนกลางเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีเกม Command Conquer ซึ่งเป็น remaster นะครับ Command Remaster ซึ่งหลายคนที่อาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยหรือแบบติดตามเกมซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเกมยูริมา remaster จริงๆไม่ใช่ อันนี้เป็นเกม Command ภาคแรกกับ Red Alert ภาคแรกนำมา remaster นะครับเหมือนการเกริ่นไว้ก่อนนำไปก่อนไงเอาสองภาคเก่าๆเนี่ยที่มันจริงปัญหาการเล่นใน Windows 10 เนี่ย นำมา remaster ใหม่เพิ่มเรื่องราวมากขึ้นเอาของคอนโซลมายัดใน PC ด้วยซึ่งน่าสนใจมาก ซึ่งก็หวังว่ายอดขายกับคำวิจารณ์น่าจะดีนะครับเพราะถ้าเกิด มันขายดีเนี่ยเรียกได้ว่าอนาคต Command Conquer เนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งไงหลังจากที่ชิปหายไปใน Tiberian Twilight นะครับ
There may be blood on my hands, but none of hers.
เพราะนี่เป็นแฟรนไชส์ผมชอบเนาะไม่อยากให้มันตายด้วยน้ำมือของ EA อีกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ช่อง Art Talkative ธน Godzilla เอยลูบี้เอยปาสลิมเอยโดราเอมอนพีเตอร์และเทอร์มิเนเตอร์ รวมถึง Command Conquer คลิปนี้ด้วยก็ติดตามได้ผมมี donate ด้วยถ้าเกิดใครมาสนับสนุนก็มาสนับสนุนได้ทางด้านล่าง ผมมี Facebook เป็นตัวถ้าเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้ในทูเมสตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ